Accsoon SeeMo Pro SeeMo มันมี SeeMo Pro กับไม่ Pro นะ ตัวนี้ตัว SeeMo Pro SeeMo Pro ก็จะมี SDI in SDI out HDMI in อันนี้ in อย่างใดอย่างหนึ่งนะ ส่วนไฟที่เข้าเลี้ยงเครื่องเนี่ยผ่านตัว LEMO 2 pin แบบวาสิตก็ได้ หรือว่าจะใช้แบตเตอรี่ NPF แบบนี้ก็ได้นะครับ ตัวมันเนี่ยมันจะมีให้แผ่นอันนี้มาอยู่ในกล่องนะครับ แผ่นเนี้ยเราสามารถเอาวันนี้ไปติดเข้าตัว iPad ได้นะครับ ติดเคส iPad ของเขาที่เขาจะออกมาจำหน่าย ซึ่งก็คือตัวนี้สามารถอยู่ที่หลังจอ จุดดีของมันก็คือมันแปลงสัญญาณ 3G SDI นี่คือ 3G SDI นะครับ นี่คือตัว out แล้วก็นี่คือตัว in นี่ตัว in นะครับ พอ in ดึงออกก็จะดับหมดทั้ง 2 จอพอ SDI in นะครับ มันก็จะ loop out ไปที่จอมอนิเตอร์ด้วยนะครับ loop out ไปที่จอมอนิเตอร์ แล้วก็อันนี้ผมเอามาเข้า iPad ตัวนี้ iPad เราสามารถที่จะกด Record ได้ ส่วนฟังก์ชันต่างๆ บนเนี้ยเราไม่ต้องไปนั่นมันถึงหรอก เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทุกคนน่าจะใช้เป็นนะครับ พวก False Color พวกมาเรามาดูไว้ที่ว่าถ้าเรามีตัวนี้หรือว่าลูกค้าอยู่กองถ่ายเนี่ยลูกค้าอยู่กองถ่ายนะ คุณก็แค่มีตัวเครื่องนี้กับมือถือก็พอ เครื่องนี้กับมือถือก็พอนะครับเพราะมือถือมันมีอินเทอร์เน็ตอยู่แล้ว ก็สามารถสตรีมมิ่งได้เลย แต่เนี่ยผมจะเอาหน้าจอของ iPad มาดู สมมติว่าผมจะสตรีมมิ่งนะครับ ผมจะสตรีมมิ่งไม่มีอะไรยากนะครับ เราก็ไปเปิดเราไปเอา key จาก Facebook หรือ YouTube ของลูกค้าก็ได้ ลองดูนะ นี่เวลา live stream เขามีให้เลือก Custom YouTube Facebook แล้วก็อะไรเนี่ย อ่านไม่ออกตัวเล็กมากเลยนะครับ
บิวบิว
บิวบิวน่าจะเป็นของจีนนะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมจะไป Facebook ก็กด Facebook ได้เลย สิ่งที่เราเอามาวางตรง Facebook ตรงนี้เราก็คือเอาตัว Stream Code Stream Code คืออะไร เมื่อวานตรงขั้นตอนตรงนี้เราไม่เห็น Stream Code อยู่ตรงหน้าเนี่ยกด Live Stream Video นะครับ แล้วก็เลือกอันนี้นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยครับ Go Live Stream Key ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เว็บแคมนี่ Stream Key เนี่ยครับ Stream Key เห็นไหม Stream Key อันเนี้ยเลขเนี้ยนะครับ เรา Copy แล้วเราส่งเข้ามาใน iPad ก็ได้ ส่งมาทาง Line ก็ได้ ส่งมาทางไหนก็ได้ Copy เสร็จมาวาง ผมก็เข้าไปเอาใน Line หรือใน WeChat ในอะไรผมก็ได้ หรือว่า WhatsApp ก็ได้ ผมก็เอาโค้ดเนี่ยมาวาง โค้ดเนี่ยตัวเลขเดียวกับตัว Stream Key ส่วนตัว URL มันไม่ต้องนะครับ URL ตรงเนี้ยไม่ต้อง URL ไม่ต้องใช้นะครับ Server URL ไม่ต้องใช้ ใช้แต่ Stream Key สมมุติว่าผมใส่เรียบร้อยแล้วนะ คอยดูผมกด Go Live นะ ภาพนี้ก็จะโผล่มาที่ตัว มันก็จะโผล่มาที่ตัวไอจอโน้ตบุ๊กผมเนี่ยครับนะครับ เห็นไหมเห็นอยู่นะ นี่จอโน้ตบุ๊ก อันนี้ก็คือเราส่งไปสตรีมมิ่งละนะครับ ถ้าเราจะสตรีมมิ่งให้เขาดูเราก็กด Go Live ไป ถ้าลูกค้าอยู่ต่างประเทศ กรณีลูกค้าอยู่ต่างประเทศอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรก็แล้วแต่ ก็ให้เขาเอา key มาให้เราก็ได้นะครับ เราก็กด Go Live ตรงนี้มันก็ไปโผล่ Facebook เขาแหละ หลังจากนั้นเขาจะไลฟ์หรือไม่ไลฟ์เนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเป็น Facebook ของเขา เครื่องมันก็คือหลักการมันก็คือมีแค่นี้นะครับ เราจะใช้ตัว iPad ก็ได้ iPhone ก็ได้ แล้วก็กด Go Live พอกด Go Live เสร็จ มันจะส่งไปที่ Account Facebook ของเรานะครับ เราสามารถสั่ง live stream จากตัวนี้ไปแล้วมือถือเป็นตัวปล่อย ขอบคุณครับ ไปแล้วครับ